สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Garena Free Fire วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดหมาป่าเดียวดาย EP 17 นะทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเถอะ ที่อยากพูดดังเนี่ยเพราะว่ากลัวทุกคนเสียงไม่ได้ยินนะมันขึ้นไหมเอ่ย โอเคขึ้น โอ้โอ้กดไม่ได้โอ้ no no โอเคกดได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตอนนี้เราจะชนะไหม ช่วงนี้เริ่มลงคลิปทุกวันแล้วทุกคนเพราะว่าถ้าลงแบบไม่ได้ลงหลายวันแต่ละคนก็แบบจะเลิกติดตามหรือไม่ค่อยดูคลิปเนาะโอเค ไม่ได้เล่นนานแล้วหมาป่าเดียวดายเนี่ยฝีมือจะเป็นยังไงนะ ขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยแต่มันมีเสียงคน อะไร ใจเย็นนะอย่าเพิ่งด่ากันเลยอุ้ย ยังไงหัวแตก แบบนี้ ไอไก่หนึ่ง PR แมวนอกับอะไรเนี่ย มาแล้ว ยังไง เรียบร้อยไม่ไหว มาเฟมาเฟมาเฟ ก็มาเดี๋ยวครับ ปืนอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ยอุ้ย ไม่ยอแล้ว อุ้ยทุกคนแป๊บนึงนะกล้องเดี๋ยวเอาไปไว้ตรงข้างบนก่อน เย่ งั้นเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน2 นาทีแล้ว เราเลือก ซองยาว UMP ละกันนะ ก็ อูซี่ น้ำแข็ง ไป นี่ก็แตกนะนั่น เออ วิ ไปไหนจงออกมาซะดีๆ เรียบร้อยสกูดูที่ทำงานแล้ว อ้าว ตอนนี้แบบลุ้นระทึกแบบใจสั่นตุบๆเลย หาพันยาได้ไง 2-1แล้ว 2-1แล้ว ไปไป คนเนี่ยจะปิงอีกแล้ว เฮ้ยเริ่มหมดทุกกเน็ตแล้วทุกคนทุกกเน็ต หัวแตก มันไปเก่งมาจากเมืองไหนเนี่ย เพื่อนเราเลือกเหรอไม่ใช่เพื่อนเราชื่อ บาโลนา ไม่เอา โอ้โหฟาร์มาส แต่ก็ยังได้อยู่นะฟาร์มาสเนี่ย ไปหุย มีกลางคนด้วย จะแตกแล้วนั่น โดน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  โดนคู่เลยเราโดน พัดลมอย่างหน้าเลย มา ขนาดพัดลมยังใส่เลยขนาดพัดลมยังใส่เลย เป็นไงเรา เรียบร้อย4-1เย้ ยิงเราจะเป็นคนยิงนี่ไง ตายแน่ ไหนไหน โอ้ โดนเราฟรีด้วย เรียบร้อย5-0ไอ้5-1เย้4 คน damage 1431นะทุกคนโอเค ออกกันเถอะนี่กี่นาทีเนี่ย5 นาทีโอ้โห มันถ่ายประมาณแบบหลายนาทีอยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ได้มาเล่นในโหมดหมาป่าเดียวดาย EP 17 นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย